ค่ะมื้อนี้มาตามแนวทางพี่นัทเพื่อนบ้านตำลาวเพิ่นให้มาแล้วด่วนๆเพิ่นเอาแนวทางแม่เขียวน้อยกับแม่เจไปคำนวณใส่กันเบิ่งออกมาได้ตัวนั้นตัวนี้เพิ่นเอาไปคำนวณคักแล้ว จะเป็นตัวใดเลขพี่นัทน่ะเพิ่นเป็นคนมีดวงเพิ่นเป็นคนโชคดีเข้ามาแล้วหลายงวดเลขเพิ่นถูกมาตลอดจะเป็นตัวใดลองไปติดตามพี่นัทได้เลยค่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง FC ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้มารวยกับแม่ตุ้ยก็มาตามแนวทางของพี่นัทให้พี่น้อง FC เนาะแม่ตุ้ย
ค่ะ
พี่นัทก็จับให้ส่วนใหญ่ก็เข้ากับสุงวดเนาะ
ค่ะ
ก็มีงวดหนึ่งที่เพิ่นจับบ่ถูกแต่ว่าเพิ่นก็ถือทั้งบนทั้งล่างเพราะว่าเพิ่นเรียกแต่ตัวเด่นให้เฮา
ค่ะ
ตัวที่บ่เด่นเพิ่นก็บ่ได้ให้เบิดเพราะย้านพี่น้องเบิดหลาย
ค่ะ
เพิ่นก็ถืออยู่แต่พี่น้องอาจจะบ่ถือแต่ว่าเพิ่นก็มาแก้ตัวได้คือเรื่องรัฐบาลไทย
ค่ะ
รัฐบาลไทยเพิ่นให้4664เนาะ
ค่ะ
ก็ถือว่ามีโชคอยู่สำหรับพี่นัทเนาะถือว่าเพิ่นเป็นคนที่จับเลขแม่นเติบคันเลขตึกแม่นเติบเนาะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ ว่ามันเพิ่นถูกมาหลายงวดแล้วแหมเนาะ
ล่าสุดนี่ก็จับแม่เขียวน้อยถือคือเอาอีกนะครับมื้อนี้เพิ่นก็เบิ่งแล้วก็วางเลขของแม่เขียวน้อยเนาะ
ค่ะ
ครับไอ้
ของแม่เจใส่กันบ่
เลขแม่เก๋ เพิ่นบานนี้เพิ่นเลยมักตัวใดก็เลยจะไม่เบิ่งเอาเบิ่งของงวดก่อนนะครับว่าพี่นัทเพิ่นจับถือบ่นะครับ
ค่ะ
นะครับเพิ่นจับ8644เลขผู้บอกเด้อนะครับเลขออก6446เนาะ
ค่ะ
ก็ถือว่าเพิ่นจับแม่นอีหลีเนาะแม่ตุ้ยเนาะ
เขาอันเลขรัฐบาลไทยบ่ รัฐบาลไทย 64 ค่ะ
แม่นนะครับ เพิ่นจับให้ถูกต้องนี้เนาะแม่ตุ้ย
ค่ะ
เอามาตามต่อนะครับเลขเล่ามื้อนี้ว่าเพิ่นจับตัวใดพี่น้อง FC เนาะ
ค่ะ
รู้สึกว่าพี่นัทก็เฮ็ดมาแล้วแต่รู้สึกว่าเพิ่นคิดต่างเฮาคิดต่างกันจังหน่อย
ค่ะ
ให้เฮาว่าโทรถามก็ว่าแม่นบ่ได้เนาะน้องเพิ่น
ค่ะ อาศัยผู้มีโชคเนาะเพิ่นโชคค่ะเพิ่นถูกตลอด
ผู้มีโชคเนาะครับเนาะ คือสังเกตแล้วพี่นัทเอาเลขไม่เขียวน้อยเนาะ
ค่ะ
เอาเลขไม่เขียวน้อยมาตีนะครับเอาก็ก่อนอื่นก็สิโชว์ชุดที่เพิ่นเอาไปตีก่อนนะครับของแม่เขียวน้อยนะครับ
ค่ะ
แม่เขียวน้อยนะครับฝันนายกมาเฮียนเนาะ
ค่ะ
มาเฮียนบ่ได้เข้าเฮียนเพิ่นได้ไปอยู่ต้นไอ้ท่อนใหญ่
ค่ะ
ต้นท่อนใหญ่นี่คนมาเฝ้าเบิ่งนายา
ค่ะ
ป่วยเนาะมาเบิ่งคนป่วยว่าคนป่วยป่วยเป็นไดไข้แน่บ่
ค่ะ
นายกอุ๋งอิงกันวะ
ค่ะ
นายกอุ๋งอิงก็มานํกันเนาะครับมาเบิ่งเนาะนะครับบาดนี้นะครับตัวนายาเนี่ยอายุเท่าไหร่ก็ไม่ตุ้ย
54 ปีค่ะ
54 ปีเนาะแม่ตุ้ยจำได้บ่
ค่ะ ค่ะ
คนที่ป่วยเนี่ยอายุ54 ปีเด้อครับคือนายา
ค่ะ
สามีของมิเชลน้อยนะครับ วันนี้นายกเลยไปตรวจนาแม่เขียวน้อยเนาะไปเบิ่งนาว่ามีนาจักไร่มีนาประมาณ10ไร่
ค่ะ
ข่อยคือบ่ได้หลายเท่าหมู่แม่เขียวว่า
ค่ะ
เงินนาเจ้าได้5,334บาทก็ได้หลายอยู่เด้อล่ะซั่นให้เจ้าไปแลกเงิน ลาวแล้วไปแปลงเป็นเงินลาวได้จนได้หาเอาซั่น
ค่ะ
นะครับ แล้วพอนายกตรวจนี่เรียบร้อยก็มากอดกับแม่เขียวน้อยเนาะกอดกัน
ค่ะ
กอดกันเสร็จแล้วก็ลากันนะครับ
ค่ะ
นายกก็ขึ้นรถตู้เป็นรถป้ายแดงครับ494เนาะ
ค่ะ
หมอรวยก็เลยลงให้นำว่าเป็น464ตัวกันเนาะ
ค่ะ
ส่วนนายกนี่เป็นนายกคนที่31เด้อนะครับเกิดวันที่21สิงหา2529นะครับขอโทษเด้อมาเท่าเขียนผิดนะครับก็ได้แก้ไม่แล้วนะครับอายุ39ปีนะครับก็นี่เป็นฝันของแม่เขียวน้อยเนาะ
ค่ะ
วันนี้หมอรวยก็เลยไปสอบถามพี่นัทได้ไหมตุ้ย
ค่ะ
สอบถามพี่นัทว่า พี่นัทมีความคิดเห็นจังได
ค่ะ
ระหว่างเลขแม่เก๋กับแม่เขียวน้อยนะครับ
ค่ะ
พี่นัทมักตัวใดตีเห็นซอย FC เนี่ย FC อยากมีโชคนำ
ค่ะ
ก็เพิ่นว่าได้ไหมตุ้ย วันนี้ ก็เลยสอบถามแล้วนะครับพี่นัทว่าไม่ ให้คำว่าเอาเงินไทยไปแปลงเป็นเงินลาวหรือเอาเงินจนได้หาบเอาเพิ่นเลยลองไปแปลงเบิ่งอีหลี
ค่ะ
เพิ่นก็เบิ่งค่าเงินลาวปัจจุบันเท่านี้เงินไทยเท่านี้เอาไปแลกกันเป็นเงินจักบาท
ค่ะ
เพิ่นคิดเลิกเด้
<chuckles> มันก็เก่ง <chuckles>
เก่งเนาะ นะครับเงินไทย 5,334 บาทเงินไทยนะครับ
ค่ะ
เอาไปแลกเงินลาวนะครับก็ได้เงินนะครับ
40,000
3,643,383 บาทจุด37สตางค์เนาะ
83 บาทจุด โอ้ค่ะ
เพิ่นเอาไปแลกของเราเด้
ค่ะ
นะครับ เพิ่นก็เลยว่าเฮ้ยมันได้หาบอีหลีว่าซั่นนะครับ
ค่ะ
เลขหาบก็คือตัวใดไม่ตุ้ย
เลขหาบ3738บ่
383
383แล้วก็ 373นี่ที่เลขหาบ
373 นะครับ แม่นเขาเลขหาบครับ
ค่ะ ค่ะก็เลยได้เลขหาบอีหลีบ่
แม่นบาทนี้เขาก็เลยถามพ่อว่า พี่นัท เลขสองตัวมักตัวใด เพิ่นก็เลยตัดจากเลขแรกคือกันเด้
ค่ะ
ก็เลยเป็นเลข37 38 33เนาะ
ค่ะ
ก็ถือว่าเพิ่น รอบคอบละเอียดเนาะ
ค่ะ
สำหรับพี่นัทเนาะ สุดยอดเลยเอาที่แรกเขาก็โชว์ชุดเอาไปแลกก่อนนะครับ
ค่ะ
นี่คือชุดเพิ่นเอาไปแลกเป็นเงินเนาะนะครับ ก็คือเงินไทยนะครับ3เงินหน้าเนาะ
ค่ะ
5,334 บาทนะครับ
ค่ะ
รถป้ายแดงกับ494เด้อนะครับนี่คือเลขไม่เขียวน้อยเนาะ
ค่ะ
ส่วนพี่นัทเอาเงิน 5,334 บาทไปแลกเงินลาวได้ 3,643,383 บาทจุด37สตางค์
13,300 ค่ะ
เลขหาเพิ่นเลยตัดมาให้หมารวยนะครับเป็น 383แล้วก็เป็น373เนาะหมารวยเขียนผิดนิดนึงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หมารวยย่านหมารวยเขียนว่าชัดเจนเลยเขียนใหม่อีกตัวนึงเพื่อความชัดแจ้งนะครับ ที่ต้องแยกจังซี่ว่าเป็นหยังเจ้เพราะว่า กันย่านพี่น้องลืมเขียวน้อย
ค่ะ
เฮาต้องมองภาพรวมก่อนมองในความเป็นจริงว่าเลขที่แปลงมานี่มาจากเลขไม่เขียว
ค่ะแม่เก๋จ้ะ
คือเลข
ค่ะ
5,334 บาทกับเลขรถ494เนาะนะครับ
ค่ะ
พี่นัทก็เริ่มมาแปลงนะครับแปลงมาเป็นเลขลาวกันนี่แหละ ได้เลขเบิ้ลนี้ได้เลขหาไปลีนะครับเป็น 383กับ373นะครับเพิ่นตัดให้เป็น37
ค่ะ
38 33เด้อนะครับสำหรับเลขพี่นัทในวันนี้เนาะ
ค่ะ
หมอเลยก็เลยถามเพิ่นว่า494ซื้อบ่เพิ่นก็ว่าเพิ่นซื้ออยู่ แต่นี่เพิ่นแปลงใหม่ซื้อ
ค่ะ
ส่วนเลขไม่เขียวน้อยเพิ่นก็ตัดเลขคือกันนะครับก็เลยหลายตัวเติบอยู่
ค่ะ
แต่ว่าตัวแปลงมาแล้วมันเป็นตัวนี้นะเพิ่นว่าจะลงทุนอยู่
ค่ะ
ในชุดนี้ล่ะตัวหลักเพิ่นว่า พี่น้องก็ลองพิจารณาเอาเด้อนะครับจะมักเลขไม่เขียวน้อยหรือจะมักเลขแปลง เงินไทยเป็นเงินลาวเนาะ
ค่ะ
ให้บางน้ำพี่นัทก็ประมาณนี้เด้อนะครับ
ค่ะ
383 373จับให้ก็คือ37 38 33เด้อนะครับสำหรับเลขพี่นัทเนาะมีตุ้ยเนาะ
ค่ะ ค่ะ อืมตกอืม
เอาเบิ่งอีกทีหนึงพี่น้องเพื่อความชัดเจนเนาะ
ค่ะ
สรุปว่าพี่นัทเนาะเอาเงินไทยเข้าไปแลกนะครับเงินหน้านายกให้นี่ละ5,334
ค่ะ
บาทเอาไปแลกเป็นเงินลาวนะครับก็ได้เงินหาบคือผู้ได้ยกวายลีเนาะ
ค่ะ ค่ะ
383 373นะครับเพราะว่า
ค่ะ
มันเป็น 383.37ให้มันหาบได้ก็สามารถหาบได้ถึง33
ค่ะ
383แล้วก็
73
373เนาะ
ค่ะ
เพิ่นก็ตัดให้37 38 33เลยนะครับเข้าใจแล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เขาจะเข้าใจเนาะเอาเงินไทยเงินหน้าน่ะมาแลกเป็นเงินลาวนะครับ
ค่ะ ไปแลกเงินลาว ค่ะ
เพิ่นพี่นัทเพิ่นละเอียดจังหน่อย
ค่ะ
เพิ่นเลยได้เงินตัวเลขมาตัวนี้แต่ว่าเขาก็อย่าถิ่มเลขแม่เขียวน้อยนะน้อยน้อยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
คือเลขแม่เขียวน้อยก็คงซื้อคือเขา
ค่ะ
เพิ่มเติมของพี่นัทให้เฮามักของพี่นัทกว่าเฮาก็ซื้อของพี่นัทหลายกว่า
ค่ะ
ให้เฮามักของแม่เขียวน้อยเฮาก็ลดของพี่นัทลง
ค่ะ
แต่ว่าก็บ่อยากให้ถิ่มเลขหลักคือเลขแม่เขียวน้อยเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าก็ซื้อไว้ติดไว้ติดมือจังไดก็แน่ก็ได้
ค่ะ
เฮามักนำพี่นัทเฮาก็ทุ่มของพี่นัทได้เนาะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
มักของแม่เขียวน้อยก็เน้นของแม่เขียวน้อยไปซั่นนะครับ
ค่ะ
ถือว่าชัดเจนเนาะสำหรับพี่นัทเพิ่นก็สุดยอดดีเนาะเพิ่นแบ่งปันมาด่วนๆ
ค่ะ
ทางเฮากับแม่ตุ้ยก็
เพิ่นก็
นำเสนอให้
ค่ะ
ตามให้
เพิ่นก็ละเอียดเนาะเอาเงินไทยไปแปลเงินลาวมา
ข้อยก็คิดอยู่เด้เพิ่นเว้าอยู่เด้ว่า ให้เอาเงินจองได้หลายตัวจองเงินไทย
แลกเงิน
ไปแลกหรือไปหยังแหละเพิ่นว่าไปลองฟังเบิ่งเนาะ
ลาว ค่ะ
ไปเปลี่ยนเงินลาวหรือแลกเงินลาวหยังนี่ล่ะเพิ่นว่าจะได้หาบ่เพิ่นตัวซั่น
ค่ะ เพิ่นก็ฉลาดเนาะ
มันก็ได้หาอีหลีคือเพิ่นว่าแหม
เลขหาบอีหลี
เออแปลกแปลกแปลกเนาะสุขขอบคุณหลายเด้อพี่นัทเด้อที่แบ่งปันในทาง FC
ค่ะ
ก็มี FC หลายคนหลายท่านอยู่ที่ ส่งมาเรื่อยๆอยู่เงินกฐินก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ก็มีเพิ่มเติมมาอีกเนาะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวมาเลยก็สิรวบรวมไปให้แม่เขียวน้อย
ค่ะ
อาจจะเป็นช่วงเย็น
ลงบัญชีไว้บัดนี้
แล้วมันจะไปส่งเราอยู่
ค่ะบ่ทันว่าง
แต่ตางวดหันพอละ <laughs> มันก็แล้วหน้าแล้วหลังเนาะ
ค่ายากอยู่เนาะ ค่ะ
แม่ปันก็ท่านมาให้เด้อ FC นะครับ
FC อย่าฟ้าวทักมาเด้อบัด
ของแม่ปันก็คิดเห็นอยู่ดอกมันนั่งท่ายากนะครับ
<laughs> ค่ายากอยู่
ท้ายหลายคนเนี่ยเดี๋ยวกันเรียนอาจารย์ทั้งเลขโทษแน่ทั้งอาจารย์เรียนสัมผัสเนี่ย
ค่ะ มื้อนี้มันเป็นเลขลาวออกมาเลยยาก
เป็นเลขเล่ามาท่วมกันหมู่บ้านมันใหญ่อย่างเลขไทยบอกเขาเลยบ่ได้ไทยได้วันน่ะ
บุญนำเลขไทยเนาะเมื่อวานนี้
เลขไทยแน่ฝนตกแน่
ค่ะ
ก็เลยบ่ได้ทายเต็มที่วันน่ะ
ค่ะ
ก็เลยมาห่มมาเดียวเลยยากจะหน่อย
ค่ะบัดนี้เอาใหม่เนาะ
เอาไหมเนาะ
อย่าให้มันมาชนกันเลขลาวมันยุ่ง
อาจารย์เลขคำนวณก็พยายาม ซอยกันเนาะ
ค่ะ
คำนวณไว้แต่ มือแรงรถอื่นเสาลงเลย
ค่ะ สิมาเอามือตรงเลยมันหลายทั้งมันยากอะ
โอ้มันหลาย นะครับ เอาพี่ตุ้ยห้องก็สรุป
ค่ะ
เนาะ พี่ตุ้ยสรุปเลยมาเลยสรุป
สรุปเลย
เอาสรุปกันเนาะสรุปว่าพี่นัทเอาเงิน
ค่ะ
ไทยนะครับที่ได้เงินหน้าของนายกเนี่ยแหละ
ไทย ค่ะ
5,334 บาทนะครับเอาไปแลกเป็นเงินลาวนะครับหมายถึงว่าเอาอัตราการแลกเปลี่ยนของไทยกับลาวเดี๋ยวนี้ไปแลกกันเป็นเงิน3,604,000
ค่ะ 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 300
40,000 วะ
40,000
43,383 บาท
ค่ะ
จุด37 สตางค์เด้อนะครับ
ค่ะ
กันเลยตัดออกมาได้เป็น383 373นะครับ
ค่ะ
เพิ่นตัดสองตัวให้คือ37 38 33เด้อนะครับ
ค่ะ
ให้พี่น้องยังมักเลยไม่เขียวน้อยก็อย่าทิ่มเด้อขาดเด้อนะครับ
ค่ะ
บ่อยากให้ทิ่มได้เลยไม่เขียวน้อยก็ได้
ค่ะ
ก็ซื้อติดไว้ให้เขามักของพี่นัทก็ซื้อพี่นัทหลาย
ค่ะ
มักของไม่เขียวก็ซื้อของไม่เขียวหลาย
ค่ะ
หรือเสมอกันก็ได้เนาะ
ค่ะ
ขอให้โชคดีทั้งพี่นัททั้งไม่เขียวน้อยล่ะ
ค่ะ
แห้งๆปังๆลำๆเรื่อยๆสู่คนขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ